ปลอกเนี่ยจะเป็นไม้นะครับไม้แล้วก็ ช่างเนี่ย มีดเล่มหนึ่งเนี่ยต้องบอกอีกอย่างหนึ่งครับมีดเล่มหนึ่งอ่ะ เหมือนทำ3รอบ
อืม
เหมือนทำ3ช่าง ช่างแรกคือต่อการตีลายใบ
อ่ะ
ทำใบ
ครับ
ช่างที่2คือทำปอก
ครับ
เพราะว่าตีลายใบเสร็จเอามาเทียบวาด เซาะร่องให้เป็นร่องปอก
ครับ
อีกลายอีกช่างหนึ่งก็คือทำแหน
อ่า
แหนเนี่ย มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับช่างทอง
ครับ
มีการวางเส้นแหน
ครับ
แล้วก็เชื่อมแต่ละเส้น
อืม อืม
บางคนเขาเรียกแหน79 78 นะครับก็นับตามเส้นข้อเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าเนี่ยคืออันนี้ใช่ไหม
ตัวนี้7ตัวนี้9ครับนับเส้น ต้องส่องดูแล้วจะมีเส้นเรียบเส้นบิดเกลียวเส้นก้างปลา เส้นป้องอ้อย
ครับ
นะครับแต่นี้วางเป็นเส้นๆเขาจะนับเป็นเส้นๆเอา
ข้างล่าง9ใช่ไหมครับ 1
ข้างล่างไอ้ตรงนี้เป็น7นะครับตรงนี้เป็น 9ใช่ครับ
ข้างล่าง7ข้างบน 9ผมนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคนับถูกละ
ใช่ครับนะครับ
อ๋อผมไปนับไอ้เส้นที่มันชิดกันอะเป็นเส้นเดียวกันแต่ต้องแยก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเป็นเลขมงคลนะครับ
1 2 3 4 5
79 อะไรเงี้ยครับ มี78 79
ครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ที่ผมได้รู้ข้อมูลนี้เนี่ย
ครับ
คุยมันลึกซึ้งมากเลยนะครับพี่แจ้
ใช่ครับบางคนหลายคนยังรับไม่เป็น